ใส่กระเทียม
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพครับ
ใส่กระเทียมจะขาหกเนียงน่ะนะหั่นพริกใส่โลด
นี่พี่น้อง วันนี้ตอนค่ำมาอัปเดตคุณแม่สุภาพครับ
ตื่นขึ้นมาก็มาย่างเลาะอยู่เฮือนนี่ล่ะย่างจงกรม
ย่างจงกรม
ยุบหนอพองหนอ
<laughs> โอ้ย
ยุบหนอ
โอ้ย
พองหนอ
เงือด
ยุบหนอพองหนอ
โอ้ย
เพิ่นให้ย่างสิตัวย่างจงกรมแม่
เอาจังสี่บ่
ฮะ
เอาสุดขาวบ่
ชุดขาวก็มีอยู่มันถึงก็เลยถึงเวลา ย่างไปตัว
อืม
อันอยากย่างไว้กะ ไป อันนี้ขาแกงขาแข้งแขน
อื มนี่พี่น้อง เรือยังบัดนี้ คือว่ามื้ออื่นนัดหมอไว้
มื้ออื่นนัดหมอไว้สิออกจากนี่7 โมงเช้ารถสิมารับ
ไปทำอะไร
กะสิไปตรวจ
อัปเดตให้พี่น้องฟังนะครับ
รอบสอง
อ
เฮาก็ไปืตามหมอสั่ง
ม ครับ
ไปตามหมออื่น เฮาไป อันหยังก็เพิ่นเอิ้นว่าฝังเข็มพะนะ
อื
ฝังเข็มเพิ่นตรวจมื้อแรกบัดนี้เพิ่นเลยตรวจอีกเพิ่นว่า
ม ครับ
มาอีกวันที่5ที่6เด้อพะนะก็เลยมื้อนี้วันที่5ก็ค่าบุญก็เลยบ่ได้ไปสิไปมื้ออื่นวันที่6พะนะ
ครับ ครับ
คุณแม่นอนมาจากวัดโนนอ้อมแก้วแล้วก็มานอนประมาณ2 ชั่วโมงนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะบ่าวตุ้ยมามื้อนี้พอดี เลยมาได้ถ่ายลงคลิปให้แม่
ครับ
เนี่ยย่างเช้าย่างแลงให้มัน พอได้บ่ขาอ่อนปานใด โอ้ยไปวัดโนนอ้อมแก้วเสื้อสิได้มาพี่น้องว่าเป็นธรรมดาเมื่อยกับเมื่อย
เป็นยังครับ
คนก็หลายย่างบ่ได้เศร้า
อืม
ไปนั่งก็นั่งโดนบ่ได้ปวดเอวบัดนี้
ครับ
ไปไหว้พ่อปู่ใหญ่มาแล้ว ก็เลยเข้ามาบ้านนี่ล่ะหมอลำแม่ใหญ่สวงเราก็ลำวันๆอยู่หั่นล่ะ คนหมู่เหล่าหมู่ยาก็มักก็หลายก็เต้นว่าซั่นบ่แม่นหัวตะเลิกว่างั้นติ
<laughs> ครับ ครับ
เออ เขาเจ้าก็ม่วนผู้เขาเจ้ามักม่วนมักกินเนาะ
ครับ
เฮาก็ไปตามผู้เฒ่าเฮานี่ล่ะไปทักทายพี่น้องFC ไทบ้านไทซองแล้วก็ทางอื่นแน่ เขาเจ้าก็มาถามข่าวถามข่าวคุณแม่นั่นล่ะว่าเป็นจังไดย่างได้แล้วติเอาคันย่างบ่ได้สิเห็นติก็เลยว่าจั่งซี้
เมื่อย <laughs> โอ้ยมาแล้วพี่น้อง อันนี้พี่น้องผมบอกเลยครับว่านี่เจ้าแม่คอนเทนต์ผู้หนึ่งนะครับนี่ สมองยางมาน้ำขึ้นไปน้ำนะครับนี่อันฮู้ว่าพี่น้องเพิ่นขึ้นหยังตอนนั้นเพิ่นว่าเสียจังไหนน้อยเพิ่นว่าเอ็ดให้นุ่มโจว่าซะเสียคอนเทนต์ใครออกจังได28สิงหาเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวโปรดติดตามพี่น้องเดี๋ยวมีเวลาอยู่
เดี๋ยวเจอกัน
ครับมีเวลาอยู่เพิ่นสิให้เพิ่น
บอกลูกโจว่าเดี๋ยวเจอกัน
อืม เดี๋ยวสิเอ็ดอยู่ดอก
ก็สิมีคอนถอกคอนเทนต์อยู่นั่นล่ะจักสิคอนเทนต์อิหยัง
เดี๋ยวให้คิดได้ก่อน
ก็ยังคิดบ่ออกซอกบ่เข้าดอก ก็จังว่ากันเถอะ จังว่ากัน
เฮ้อจังว่าอีกละ พี่น้องเอ้ย แสดงว่าเห็นเล่าไปบ่ต้องถามแล้วว่าอันย่างได้หรือบ่อย่าไปถามนะพี่น้อง <laughs> ถามว่าย่างบ่ได้สิเห็นตีแล้วสิต่อนี่
เอาก็เจ้าก็ถามเหรอแม่
ว่าเขาเจ้าหมายความว่าอุ้ยเจ้าดีขึ้นน่ะเขาเจ้าสิเว้านั่น
เออข้อยก็ตอบไปอย่างแบบนิ่มนวล
เออ โอ้
<laughs> เอ้า นอนได้ละติเอาคันมาบ่ได้สิเห็นเลยก็วาจั่งสิล่ะเนาะ
ครับ
ก็ตอบแบบถูกต้องตัวแม่นบ่คั่น
ครับตามนั้น เขาว่าตอบแบบตังเลี้ยงเลยแถวบ้าน <laughs> เออ
เอาดีขึ้นละติเอาก็ดีขึ้นแล้วจังหยังได้ก็ว่าไปจังซี่ล่ะ
เออ อืม พี่น้องครับเมื่อเดือนก่อนเนี่ยคนละคนเนี่ยพี่น้องเนี่ยเบิ่งเอาโลดเนี่ย นี่ครับ
บัดนี้อั่นเสื้อสิไปออกไปวัดโนนอ้อมแก้วก็เต้นอยู่นี่จนว่าเมื่อยจนว่าขาลาแป้งแข็ง
อืมนั่นแหละเขานั่นแหละเขาเอิ้นว่าคน
หมุนจะว่าจักรอบเนาะลูกสาวดวงก็มาเต้นนำแม่เสยแบบ
เขาเอิ้นว่าคนอิ่มบุญคนในบุญ
เออ
นี่แหละ
ก็เต้นไปเต้นมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งว่าเฮาดีขึ้นบ่จังซี่นะ
อืม แม่เว้าต้องเว้าแบบ ความโบราณเขาว่าในบุญบุญนี่เป็นหยังเขาว่าหยังนะ
บุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง
เออ อืม
คือจังเฮากินข้าวไผกินไผก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องคนนั้นผู้บ่กินพี่น้อง
บู๊ย
คำผู้เฒ่าเพิ่นว่าก็เลยเอาคำผู้เฒ่าเพิ่นมาว่านำก้น
นี่นะครับ อืม
คือจังว่าอั่นแม่ยิ่งแม่ย่างแม่กระถางก้นหัวแม่ขนครัวลงลางเพิ่นว่า <laughs> คำโบราณผู้เฒ่าเพิ่นว่าหยัง
อื
ถูกเบิดพี่น้อง
ม ผมอยากถามอยู่อย่างหนึ่งนะผมก็ว่าอยู่นี่โดนแหละ
ถามหยังอีก
สุดในตำนานจะไปไสเนี่ย
สุดอันใดอีก
สุดเขียวล้านวิวจะไปไส
สุดเขียวข่อยอยู่พุ่นน่ะอยู่โดมพุ่นน่ะ
สุดในตำนานเขาไปเป็น
อันละข่อยใส่ขึ้นเวทีอันปีเขาไลฟ์สดนั่น
แม่นครับ
อยู่ตู้เอาไว้ตู้
คลิปนั้นเป็นที่ฮือฮาที่สุด
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิเอามาใส่ฟ้อนอยู่
แม่ บ่ฮู้ครับแม่เอาไปไว้ตู้ไว้แม่นบ่
เอาใส่ตู้ไว้แล้ว
สุดในตำนานนั่น
ใส่ตู้ไว้บ้านนุ่มโจแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่หรือบ่อยู่
คลิปล้านวิวด้วยนะ
บ่ได้เอาไว้เด้โอ้อัน
สุดเขียวที่ว่า
บ่ได้เอามาไว้นี่เด้
เมื่อประมาณ3-4ปีที่แล้ว
เออแม่น
ที่แม่ใส่ตอนนั้นฮือฮาเลย
ตอนนั้นที่นุ่มโจไลฟ์สดไลฟ์สด
แม่ไปขึ้นกับอัน
แม่นกับ
แม่หยังอันพระอันหยัง
เดือนเพ็ญโอ้อันบ่แม่นพิมพ์ใจแม่พิมพ์ใจเพชรพระราชไชย
บ่ เราซื้อหยังเออ เอ้ ย
เราเป็นผู้ล่ำข่อยเป็นผู้ฟ้อน
อืมชุดนั่นแหละชุดอีเขียวน่ะพี่น้องเอ้ย
สุดอันเขียวอ่อนตองกล้วยอ่อนนั่นเป็นจีบเป็นจีบ
ครับ แม่นครับโอ้ยังอยู่อยู่เนาะ
มันเป็นชุดของ ลำเพิ่น
ขนาดแท้ตัวนั้น
ลำเพิ่นสมัยเก่าลำเพิ่นขนาดแท้สมัยเก่า
ครับ
เฮาใส่เฮาฟ้อนนั่นล่ะ ก็สิอยู่หั่นตัวไผสิเอาไปใส่คันเขาบ่เอาไปถิ่ม
โอ้ยอย่าว่าเถาะสูตรนั้นมีมูลค่าเป็นล้าน
มีคนถามหลายอยู่เด้ว่าชุดนั้นเจ้าไปใส่แม่ซุมกระเทยมันมักกันนะมันว่าเอาให้
แม่นบ่ เดี๋ยวจังว่ากันเนาะ
ไปขอซะว่า
เดี๋ยวจังว่ากันว่าสูตรนั้นบ่ได้เด้ครับมันเป็นสูตรในตำนานบ่ได้หรอกครับสิมาเล่นมาหัวบ่ได้เด้
กระเทยมัน เออ
สูตรครูบาอาจารย์ในตอนนั้น
แม่น
ดีครับ
ใส่ขึ้นเวทีฟ้อนเป็นไลฟ์สดเนาะช่วงนั้นหนุ่มโจไลฟ์สด
อืม อืม เอาบัดนี้ต่อไปบ่ต้องต่อไปทางเลี่ยงเด้อบอกพี่น้องว่าย่างได้แล้วแม่นบ่บัดนี้
ก็ย่างได้แล้วก็ถือว่า ดีขึ้น
ดีขึ้น
อีกประมาณหนึ่ง
100%นี่ให้เท่าไหร่นี่ให้เจ้าของจักเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ 100% แค่
ไม่ใน 100%ให้ตัว
ให้แค่60
อีก40ไว้ใส่
40ก็ต้องเรื่อยๆต่อไป
เบิ่งตามเวลา ตัวติดตาม
ตามวันและเวลาโปรดติดตามวัน
ครับผม
และเวลา ว่าสิดีขึ้นประมาณมื้อละส่ำใด
อืม เอาฝากบอกหนุ่มโจนะว่าเร็วๆนี้สาไข่อ่อนได้ไปแน่นอนบอกเพิ่นนะ
บอกลุงโจเด้อเดี๋ยวนี้กำลังหัดย่างกำลังหัดกินข้าวหลายๆแต่ว่า
อ่า อืม
ประมาณวันที่เท่าใดล่ะคายอ้อ
บอดเพิ่นวางไหน
คือว่าประมาณวันที่20ติ
28
เห็นบอสว่าที่ว่าที่ไปถ่ายอ่ะ
เออประมาณที่ไหนบอกแม่นั่นคร่าวๆนั่น
ก็ไม่รู้เห็นบอสไอ้ที่ว่า 20เจอกัน
ก็ 20ประมาณ 20เศษๆนี่ละเดือนนี้แหละ
อ่า เจอกับนายแม่แน่นอนเจอบ่นี่
เจอกับนายแม่
เดือนไหนนี่
เดือนนี้ล่ะ
นี่แหละ
เอาไหวอยู่ติ
คอนเทนต์ก็
ไหวอยู่บ่
จังว่า ก็คิดว่าอยู่ ถ้าเดินได้มันก็
อืม
อาจจะ ไม่ว่ากัน
อื
คันย่างได้เองสิเด้แต่ว่าขออย่างเดียวว่าไปมื้ออื่นนี่กลับมาก็ให้ดีขึ้นให้เซาปวดหลังก็โอเคแล้วเด้ล่ะ
ม ครับ ครับผม ครับ
เว้าเรื่องเฮากินข้าวกินไปกินมาเฮาก็สิกำลังเฮาก็สิมีเฮาก็สิค่อย
นี่นะครับ
หัดค่อยเดินค่อยเว้าค่อยย่างไปเรื่อยๆมันก็สิโอเคอยู่
แมน ก็เพื่อนสาวคือเราบอกดูแลมา2-3 เดือนมานี่กะ
เพื่อนสาวมาดูแลแล้ว
อื
คือเก่านั่นน่ะกำลังเฮ็ดกับข้าว
ม เพื่อนสวัสดีแม่แตนครับ
สวัสดีค่ะกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินนี่ล่ะเพื่อนสาว
เพื่อนสาวคือเรา เพื่อนสาวทีมวังเศร้านี่นะ
มื้ออื่นก็สิไปนำกันนี่ล่ะ
อันผู้เป็นทีมวังเศร้านี่นะอันนี้บ่
แม่น
เพิ่นไปเฮ็ดบุญเพิ่นว่านั่นบ่ได้ทีม
มื้อเช้าเพิ่นลอยไปเฮ็ดบุญเพิ่นฮอดบ่ห่วงเพื่อนสาวนอนนั่งท่าอยู่เรือนนี่
อืม <laughs>
โอ้ย เฮ็ด
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิอย่าลืมพี่น้องวันที่28สิงหานี่กำหนดฉายไคอ้อแน่นอน
ได้เบิ่งผู้เหมาถ่าผู้เหมาถ่ากันได้เบิ่งแท้แน่นอน
โอ้ย สะอ่อน
ผู้เขาเจ้าเหมาถ่าเนาะเขาเจ้าว่าโอ้ยคือนานแล้วแท้เนาะนานได้เบิ่งแท้เนาะพะนะได้เบิ่งแท้แน่นอน
ครับ ทะยานเข้าสู่25 ล้านในลงทุนบ่แม่นน้อยๆเด้
เว้ยบ่ธรรมดาแล้ว
ผมว่า
เอา
ไหลก็หันอีก
ให้พี่น้องซอยให้กำลังใจแล้วก็ผู้ใดตั้งใจสิไปเหมาอยากเบิ่งหนังคายอ้อว่า สิเป็นไปจังใดมาจังใดแล้วเว้าเรื่องคายอ้อคายอ้อบางคนนี่จะไม่รู้จักเลยว่า
ครับ ครับ
คายอ้อแบบไหนประมาณไหน
ครับ
ให้พี่น้องไปติดตามเด้อ
ครับผม
ติดตามอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าลาอย่าไล่กันบ่ว่าสิเป็นช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มโจยมนินทร์ผู้บริหารดีเด่น แล้วก็ คุณแม่สุภาพช่องครัวลำเพลิน
ครับ
ให้เบิ่งให้แย่งอย่าถิ่มอย่าป๋ากัน
ครับ
เราตอนขั้นตอนต่อไปอาจจะ หลายๆอย่าง
ฟังเบิ่ง
อาจมันสิม่วนหรือว่าจั่งใด
เบิ่งไป
เบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ครับผม
เดี๋ยวคุณนายแม่สิกินข้าวเด้
เอาอีกแล้ว กินอีกแล้ว
กินอีกแล้ว คันบ่กินก็สิบ่มีแฮง
ครับผม เอ้า
มื้ออื่นสิไปหาหมออีกแล้วพี่น้อง
ครับผม
ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ ช่องครัวลำเพลิน เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ใบมะกรูด พร้อมทั้งหมากกะโรงช่องครัวลำเพลินด้วย โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึม พันนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ